สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับจาก STE iT Channel ครับ คลิปนี้มีวิธีมาแนะนำกันนะครับ จะเป็นวิธีการตั้งค่านะครับ ให้สามารถอัปโหลดไฟล์จากเครือข่ายมือถือกันได้นะครับใน Google Drive กันนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมจะทำผ่านในส่วนของแอปพลิเคชัน Google Drive ที่มือถือกันได้กันนะครับ ส่วนวิธีการและขั้นตอนจะเป็นยังไงนะครับ มาดูกันได้เลยนะครับ เริ่มต้นนะครับก็เข้ามาในส่วนของ แอปพลิเคชัน Google Drive กันได้เลยครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ก็ไปที่ในส่วนของขีด 3 ขีดนะครับ ที่เป็น ประมาณการตั้งค่านะครับ ด้านบนซ้ายมือ ก็สังเกตตามที่ลูกศรชี้กันได้เลยนะครับ หลังจากที่เราคลิกแล้วนะครับ ก็จะมีในส่วนของ pop-up หน้าจอเลื่อนลงมาเลื่อนออกมากันนะครับ เมื่อเห็นในส่วนของ pop-up หน้าจอเลื่อนออกมาแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดไปก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของแถบเมนูที่เขียนว่าการตั้งค่าบนหน้า pop-up กันได้เลยนะครับ เมื่อเราคลิกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าการตั้งค่ากันนะครับ หลังจากที่เราเข้ามาแล้วนะครับ ก็ให้ทำการเลื่อนลงไปส่วนของด้านล่างสุดนะครับ ก็ให้ทำการเลื่อนในส่วนของปิดการอัพไฟล์จาก Wi-Fi กันได้เลยนะครับ หลังจากที่เราคลิกในส่วนของ ปิดการ อัพไฟล์จาก Wi-Fi กันแล้วนะครับ ในส่วนของขั้นตอนถัดมาก็จะมีในส่วนของ pop-up นะครับ แสดงขึ้นมากันนะครับ ก็อันนี้ก็ให้ทำการอ่านรายละเอียดกันนะครับ หลังจากที่เราอ่านรายละเอียดกันแล้วนะครับ ก็ให้ทำการคลิกในส่วนของ ตกลงกันได้เลยนะครับ หลังจากที่เราคลิกตกลงแล้วนะครับ ส่วนของระบบนะครับ ก็จะทำการเปลี่ยนนะครับจากอัปโหลดไฟล์ด้วย Wi-Fi เป็นอัปโหลดไฟล์ด้วยเครือข่ายมือถือนะครับ ก็จะแสดงตามรูปกันนะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับ คลิปแนะนำวิธีการตั้งค่าให้อัพไฟล์จากเครือข่ายมือถือใน Google Drive นะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็สำหรับผมนะครับในส่วนของ STE iT Channel นะครับ ก็ต้องขอบคุณและสวัสดีทุกท่านนะครับ